เอาดใีแม่ฮลยนี ừ, ่่ะาเานเอาให้แม่ฮิตนี่เอาหนุนต่อเด็ยงูบอลาบ้ชิ่ปรอผานมาเนาะเก็บใส่ผตานะอุนรโดน้มันก็เอหางยังน้อยเนาะกรบอใหญ่ปสุดสํานเหรอเปล่า อันนี้มันก็จะเป็นแม่มันแหะกูถือว่าว่ากินยังไงปยิ้พายไปพกุแต่น่ะอจาจ้าอนมเมื่อเช้าแต่นปัากินคนโตปนอิ่มดยวิ่จ้าเสียใจที่เรา้ปใหม่าอยาใหนะกสาวนพย้ายก็บปคุยอยู่ใต้เตียงเจตางที่แสเลยวาือ่าีพราเอาคนอยากกินบ่อยโมโมกินนะถือว่า

มอาอะไรอานยนะนอ้งคับอ yes. <cat> ืเก <ira> no? <gin ę> mm ็บมาะัหีเห็ดหวงกตั้งหักลเซนไปโอ้โหลงไปไมากี่เน้อจ้าเก็บข้างนี่เป็นตุ่มบ่อเกิดหลายเก็บห้างมันชุดสำเนาอยากผ่อตัวห้างใหญ่ใมันบมยใหญ่กับมันใหญ่แล้ับกคุน้ำซี่อ เป็นลึกเป็นลึกเป็นเตียงแบบไงอันนี้มันน้อยจำกลสมนเดือนีนบกเขาอาเดือนดับคือเพ่งนี่กระเนียมเดือนหาแน่นอนเดือนหาเป็นยาเป็นยาเออเอเดือนแบบไงถึงไงตะกวานี้มันบมไม่น้าละอนไหนเดือน ่าา,าร,าาารบงเีย <มา S 1> ขากตวแล่นี่ตหยาบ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 ก่แวในย่งขอาองจงค์มอย่งบวัหน้ามันมาเอา่นบกิน่นเอาิแม่กินไหนวันนี้ กินรองิตัวแดงๆอย่างี้เลยกินดิกักินเลยตัวแดงๆมันสีจอแกินดแล้วดี้าปลาไข่ด้นยล่ะเดี๋ย้ตัวเป็นหนังยิบมันตื่นลตันั้นเป็นข้านตัวมันออกชุบเป็นหัวเนี่เป็นนังลายหลยอืมตนมือชไเกระมอกรมดไปเนไถึงเมื่อหนาเต็มเนาะแม่นมันยังบานเต็มเลย เช็คนอนเลยนอด้ยเป็นหาิขยนแตยัอ้าขีนาดบ่อต่อคุมเี่อันนี้ต่อยอย่งเคยอมืเสือเออมันเ็นแบบคือมักบัณนะต้อนอนเมนตเอลายหัขั้นทำปาอันนี้มันก็จะสิเกิดดีู่บเนี่มันก็เป็นนั่นเองแหละแม่มันสีเหลี่ยงอ แม่เาเนี่ยแต่วนนเราอาแั่อเคยกินนอาเนี่เรเเอะไรกิน่โอน้อหมันรดรกาเอาน่มันโอ้หัวเอาหเอาเป็นเลยดีใช่ไหมเนาะบ่เป็นที่นอนเขาเอายุห่างหนึ่งนอนเดี่ยวนอนเดี่ยวดาวางห่างเดย ตัวมันนอนเวทเนี่ยมันมันบ่หายเมืนกันเพองไปเอากอ่างโอ้ผีขาสิมันตำๆนอกอันอากรเอาคุกขีอย่างไช่หเพ่วนอะไเอาไปก่อไห้ทีมไหอ่าตอกคุมสนิกไม่ขีก็ไผใส่มันบ่ท่นดูกัขึนมันก็แมสออกกัเด็ดแมสิันบ่เนเไปป่าเ่าขอจะเอาเียตอกเอาเียจะเสือกันลเสื่อห เรเขามาบอกเขาอม่อืมมาเข้าเลยนี่ถ้ากันมาดิล่ะนมาอมาแบม่กอนไหวเนาะมาไหวบ่ลูกมามอืกอมาไหวดนแดนนะมาบี้หลายัหัวเขาใจห กระโดดท้ของผมจ้าน้ำใจอ่าร้อยท้าบจะจับชีวิตท้าบคนที่พูดกัให้ยืนเติม